สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ้ามาพบกับหนิงและจ้าในสะใภ้ตุรกี madam ตุรกี มาดามขี้กากด่าโกนนะจ๊ะมาทุกคนจ้าวันนี้ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนิงด้วยนะจ๊ะอ่ะวันนี้หนูจะขอเอาคอมเมนต์พี่ๆเขามาตอบเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆแบบพี่เขาอยากรู้เร็วๆอะไรประมาณเนี้ยเออ ก็ไม่ได้อยากรู้แล้วหรอกแต่พี่เขาอยากรู้แหละหนูก็อยากตอบด้วยแหละมันมีหลายคอมเมนต์อยู่เนาะที่หนูยังไม่ตอบแต่ว่าหนูก็จะมาทำคลิปตอบแล้วกันนะพี่ๆจ๋าไปเลยจ้าไปคำถามไปคอมเมนต์แรกเนาะพี่แกบอกว่า สวัสดีค่ะชอบฟังน้องหนิงเล่าเกี่ยวกับคนตุรกีเล่าเรื่อยๆนะคะ อยากถามว่า Hoşça kal ในภาษาตุรกีแปลว่าอะไรคะ Hoşça kal ในภาษาตุรกีก็แปลว่าเหมือนประมาณบ๊ายบายอะไรประมาณเนี้ยลาก่อน ก่อนที่พี่จะจากใครไปหรือจะลุกไปจากที่ไหนอะไรยังไง แล้วออกจากบ้านใครก็จะใช้คำว่า Hoşça kal มันจะมีหลายคำเนาะมี Hoşça kal Görüşürüz güle güle görüşmek üzere Allah'a ısmarladık ก็มีนะจ๊ะมีหลายคำก็จะเป็นใช้คำเดียว ความหมายเดียวกันนะก็คือเหมือนประมาณว่าลาก่อนบ๊ายบายอะไรประมาณนี้ นะจ๊ะ Hoşça kal เพราะหนูเคยตอบพี่ไปแล้วหนูจำได้ หนูเคยเขียนตอบพี่ไปแล้วเนาะเออ แต่พี่คงไม่ได้ไปอ่านหรือไม่ก็พี่อาจจะอ่านไม่จบเนาะ อาจจะดูคลิปหนูไม่จบเนาะเนาะจ้ะ แล้วต่อไปแต่งงานโดยไม่ใช้เอกสารในจังหวัดอิซมีร์แต่ใช้การบริจาคเลือดแทนจริงเหรอคะขอบคุณค่ะ แต่งงาน โดยไม่ใช้เอกสารนะ <laughs> แม่ไม่มีหรอกที่ไหนมีล่ะ แม่ไปฟังใครมา ไม่มีนะแม่ มันต้องใช้เอกสาร เพราะเราเป็นคนมีตัวตนน่ะ จะมาใช้เลือดอะไรล่ะ มันไม่มีจริงหรอก เออ แม่ไปฟังใครมา ไม่น่าจะเป็นจริงนะแม่นะ ที่อีทมีใช่ไหมไม่น่าจะจริงอ่ะ นะคะ ต้องใช้เอกสารอยู่แล้วแต่งงานน่ะ เออ จะแต่งงานต้องใช้เอกสารนะจ๊ะถ้าไม่ใช้เอกสารนะยังไงเขาก็ไม่ให้แต่งจ้า เออเพราะเขาใช้ระบบยืนยันตัวตนแบบเอกสารอยู่แล้ว ไม่ว่าที่ไหนเนาะแม่เนาะเออ นะคะแม่จ๋าแม่ไปฟังที่ไหนมานะ ไปถามเขานะว่าไปฟังที่ไหนมาไม่มีนะ หนูพูดน้ำเสียงกระแทกแดกดันไปปะเนี่ย ไม่มีนะคะ คุณแม่ขา ที่ใช้เลือดแต่งงานได้วีซ่านะไม่มีนะ ต้องใช้เอกสารเท่านั้นนะคะ เลือดไม่สามารถบ่งบอกได้นะคะ แม่นะ พี่คนนี้แกถามว่าผู้ชายตุรกี ทักมาไม่อยากคุยเลย ชอบโมโหวุฒิภาวะต่ำอันนี้จริงค่ะ บางนางบางคนก็วุฒิภาวะต่ำจริงๆโมโหง่ายขี้เหวี่ยงง่าย แล้วก็แบบว่าถ้าเราไม่ตอบ ถ้าเราไม่ตอบหรือว่าคุยโทรแล้วไม่รับอะไรแบบเนี้ย ก็จะเหวี่ยงจะวีนเนาะ เป็นอะไรที่แบบว่าน่าเบื่อเหมือนกันบางครั้งบางทีเนาะแต่ว่าเวลาเราโทรหาเขาเขาไม่รับเนี่ยก็คือสบายๆนะไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาโทรหาเราแล้วเราไม่รับอ่ะก็จะมีอาการแบบเบี่ยงนิดนึงคือเขาจะเอาแต่ใจตัวเองไงผู้ชายบางคนก็จะเอาแต่ใจตัวเองเนาะว่าทำไมไม่รับไม่อะไรแบบเนี้ย เพราะบางคนนะที่ประเทศตุรกีผู้ชายตุรกีผู้หญิงตุรกี ไม่ว่าใครเขาไม่รู้จักคำว่ามารยาทนะคะเขาไม่รู้จักคำว่ามารยาทหมายถึงว่า ถ้าเราโทรไปหนึ่งครั้งถึงสองครั้ง ถ้ายังไม่รับนี่คือรอก่อนอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อยมี คือเขาจะต้องจี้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 โทรจี้อะไรแบบเนี้ย จนกว่ากูจะรับอะล่ะประมาณเนี้ย ไม่ว่าใครก็เป็นเนาะหนูคิดว่าเป็นทุกเกือบทุกคน เพราะว่าที่นี่เขาคือต้องรับเลยเลยประมาณเนี้ยนิสัยใจคอเขาเป็นแบบนั้นนะทุกคนจ๋า เออ แถมนางถามว่าเรารวยไหม บัดซบจริงๆเลย สารแน ถ้าใครมาถามแบบนี้นะหรืออะไรแบบเนี้ย ให้ใช้คำไปเลยนะคะว่า สานะแน่ สานะแน่ ก็คือไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งอะไรประมาณเนี้ย แปลว่า มันเป็นภาษาตุรกีนะทุกคนเนาะสานะแน่ คืออย่ามายุ่งอะไรประมาณเนี้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรกับคุณไม่อย่ามายุ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋ายุ่งอะไรด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ จะมาหาเราที่บ้านอย่างเดียวนางอยู่กทมตอนนั้นแต่คุยกันได้คุยแต่ไม่คุยเรื่องลามก อยากมาเจอเรา พี่ทำถูกแล้วพี่คนนี้แกทำถูกแล้ว พอเราไม่เล่นด้วยมันก็จะเครียดแล้วออกไลน์ตอนแรกบอกว่า ถ้าเธอชอบผู้ชายตุรกีเขาจะเป็นแฟนที่ดีสามีที่ดี <laughs> นี่แหละผู้ชายตุรกีเนาะ จะเป็นอย่างนี้จริงๆเนาะทุกคนเนาะ คือเขาจะหาคำอะไรที่สวยหรู คำอะไรที่แบบ ทำให้เราเชื่อทำให้เราหลงไหลอะ่ะทุกคน ถ้าใครหลงผิดแล้วก็จบเลยทีเดียว ถ้าใครหลงเชื่อเนาะก็จบเลยชีวิตน่ะ บางคนนะหนูมาเน้นว่าบางคนนะบางคนก็ดี บางคนก็ดีว่าคลิปหน้าคลิปหน้าหน้าหน้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หนูจะมาเล่าถึงข้อดีของผู้ชายตุรกีบ้างนะจ๊ะกับผู้หญิงตุรกีบ้างนะทุกคนนะ ว่าเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะนะ ต่อไปคอมเมนต์พี่ต่อไปนะคะ พี่โดนผู้ชายพี่คนนี้แกทักมา พี่หนูขออนุญาตนะเออ พี่แกทักมาหนูหลังบ้านหลังไมค์นะว่า พี่โดนผู้ชายทิ้งแล้วแหละเออเป็นอย่างที่หนิงพูดเลยอะไรแกพูดอย่างนี้เนาะ อันนี้หนูเสียใจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าแต่ว่าอย่ายอมแพ้นะหาใหม่จ้ะผู้ชายตุรกีเยอะแยะเนาะเออเรามีสิทธิ์ที่จะหาใหม่ได้นะคะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะจ๊ะหาใหม่จ้าผู้ชายตุรกีเยอะ เอออย่ายอมแพ้ค่ะ ไม่ต้องยอมแพ้นะคะ หาใหม่จ้า ผู้ชายตุรกีเอาแต่ใจ พี่แกชื่ออะไรอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกหนูต้องขอขมาอภัยด้วยนะจ๊ะ ผู้ชายตุรกีเอาแต่ใจคบกันมา2 ปีแล้วเอาแต่ใจไม่คุยแล้วเบื่อจะว่างี้ <laughs> อย่าเบื่อแม่อย่าเบื่อ เราต้องคุยนะ เออเราเสียเวลาไปตั้ง2 ปีแล้วเออเราไม่ได้อะไรเลย เออแต่คิดซะว่าเวลา2 ปีที่เราคุยกับมันไปอะก็ได้ความสุข ตรงที่เราแบบพอใจคุยอะไรแบบนั้นละกันจะได้คิดดีคิดบวกเข้าไว้อะไรประมาณนี้นะเออว่าเรามีความสุขที่เราคุยได้คุยกับมันได้เรียนรู้กับมัน ได้เรียนรู้คน นอกประเทศอะไรแบบเนี้ย ได้เรียนรู้ไปตรงนั้นด้วยอะไรแบบนี้เนาะพี่เนาะถ้าคิดในทางที่ดีไว้เราจะได้ไม่ต้องเสียอกเสียใจใช่ป่ะ เออถือซะว่าเป็นกำไรก็ได้เรียนรู้อะไรไปอีกประสบการณ์ชีวิตอะไรประมาณนี้เนาะเราจะได้ไม่ต้องเสียอกเสียใจอะไรมากเนาะพี่ๆเนาะ ต่อไปน้องหนิงอาศัยอยู่ที่เมืองไหนคะอ๋อหนูอยู่เตกิด้านะจ๊ะมาได้เตกิด้า อุ้ยคำถามเยอะมากเลยแต่หนูตอบได้ไม่หมดเนาะ ผวนอุ้ย FC เยอะเฮ้ย พี่พี่จ๋าหนูต้องขอขอบคุณพี่ๆมากเลยนะจ๊ะเออที่มาแบบ ให้กำลังอกกำลังใจอะไรแบบเนี้ยแกบอกชอบชอบชอบ ชอบชอบมากเลยพูดไปเรื่อยๆนะชอบแกบอกงี้เนาะ แล้วเอาอันนี้อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่คนนี้ก็ถามเรื่องสัญชาติ ดูให้จบนะคะ พี่จ๋าใครหนูลืมเลย พี่คนนี้ก็ถามว่า สวัสดีค่ะมาดามก็ถามหน่อยก่อนที่เราจะได้สัญชาติตุรกีเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างคะ ต้องผ่านทดสอบเรื่องภาษาไหมคะ อันนี้ยื่นไปยัง พี่ยื่นไปหรือยัง3 ปี แล้วอยู่ที่ประเทศตุรกีแต่งงานที่ประเทศตุรกี3 ปีเราขอสัญชาตินะจ๊ะ เราถึงมีสิทธิ์ยื่นขอสัญชาติอยู่ประเทศตุรกี3 ปี มีสิทธิ์ยื่นขอสัญชาติ เตรียมเอกสารอะไรก็มีใบเกิด เอกสารชุดเก่าที่เราเคยยื่นขอวีซ่า ตอนที่เราแต่งงานอะ ใช้เอกสารชุดนั้นก็ได้แล้ว หรือไปถามที่เขตที่เราเคย ไปทำวีซ่าเนาะไปถามเขาว่า เออ ใช้เอกสารตัวไหนอะไรแบบเนี้ย ใช้ชุดเดิมไหมหรือว่าอะไรไหมอะไรประมาณนี้เนาะพี่ ให้พี่ไปถามที่เขตได้เลย เหมือนเดิมนะคะว่าใช้เอกสารตัวไหน แล้วก็ ต้องเตรียมเอกสารอันนี้ต้องเตรียมเอกสารเตรียมอยู่แล้วค่ะเรื่องเอกสารนะจ๊ะให้ไปถามนะ เราผ่านทดสอบเรื่องภาษาไหมคะ อันนี้ต้องเขาก็ต้องถามเนาะแต่ตอนนี้รู้สึกว่า ถ้าคุยภาษาตุรกีไม่ได้ เขาให้มีล่ามที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ให้ใช้ล่ามเนาะว่า ภาษาอังกฤษน่ะ มาคุยได้อะไรประมาณเนี้ยตอนนี้เนาะแต่ก็อย่าลืมนะพี่ประเทศตุรกีอ่ะกฎหมายเขาก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะก็คือไม่สามารถการันตีได้ อันนี้คือหนูเอาณปัจจุบันนะก็คือว่า เขาใช้ล่ามได้อะไรนี้เนาะภาษาไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ถ้าใช้ล่ามคนไทยเนาะเออ แต่คนไทยต้องมีบัตรมีใบการันตีด้วยนะว่าเป็นล่ามที่นี่อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่อาจจะเอาล่ามแบบซีซัวแบบทั่วไปแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องมีใบยืนยันด้วยนะใบรับรองด้วยนะคะ ถ้าเราอยากเปิดบัญชีธนาคารเป็นของเราเองได้ไหมคะ ได้ค่ะ สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้ หนูมีทั้งสองธนาคาร แต่ไม่มีเงินสักบาท <laughs> เออ มีหนูก็เปิดได้นะคะ ทุกคนจ๋าแต่ว่า เมื่อก่อนเนี้ย จะเปิดง่ายเนาะธนาคารเปิดง่าย แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาจะให้เฉพาะคนที่ทำงาน คนที่ทำงานเท่านั้นนะ แต่ว่า ถ้าเราให้สามีเราไปถามหรือ สอบถามอะไรแบบนี้ก็เปิดได้นะ ทุกคนเปิดได้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไรนะจ๊ะ เปิดได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรไปเปิดได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ก็ ไม่มีอะไรเนาะเมื่อเช้านี่หนูลงคลิปที่ว่าหนูไปเจอ เมียเก่า เมียเก่านั่งคุยกับผมเนาะเออนั่นแหละ ก็ได้รับคำแบบว่าให้กำลังใจอะไรแบบนี้หนูขอขอบคุณมากนะจ๊ะแต่ไม่เป็นไรหนูรู้สึกว่าหนูแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้หนูนะ พี่ๆจ๋ามันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะมนุษย์ที่เนี่ยแหละชีวิตของหนูที่ประเทศตุรกี มันบางครั้งบางทีหน้าเฟซหน้าอะไรแบบเนี้ย มันดูเหมือนสวยหรูใช่ไหม หนูจะยิ้มหนูจะหัวเราะอะไรแบบเนี้ย คืออย่างที่หนูบอกเนาะหนูก็ป่วยใช่ปะจริงๆหนูก็ไม่ได้แข็งแรงนะแต่หนูเป็นคนที่แบบว่าพยายามลืมอะไรที่มันไม่ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปอะไรแบบนี้นะเออหนูก็เลยแบบว่า ดีขึ้นมาหน่อยอะไรประมาณเนี้ย แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคนจ๋า ใครที่จะอย่างที่หนูบอกนะใครคบหนุ่มตุรกีก็ต้องแบบ ต้องเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้แน่นอนเนาะเรื่องผู้ชายเนี่ยเพราะว่ายังไงอะ เออมันก็เหมือนเมืองไทยเนาะมันต้องเจออะทุกคนจ๋าแต่ว่าถ้าเกิดเจอผู้ชายคนที่รักเราจริงนะเขาก็จะไม่ยุ่งสุงสิงกับใครอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเราเป็นผู้หญิงไทยเราก็ต้องมีหึงหวงบ้างเป็นธรรมดาเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ ทำใจนะทุกคนจ๋าทำใจสู้กับทุกสถานการณ์ที่เราเจอ อดทน อดทน อดกลั้นในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอนะจ๊ะวันนี้หนูก็ขอขอบคุณพี่ๆมาก ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้หนู ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้หนูนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากจ้าพี่ๆจ๋าบ๊ายบาย Hoşça kal Görüşürüz Görüşmek üzere อะไรอีกล่ะ หลายคำนะ บ๊ายบายจ้า